สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะวันนี้สุมาลีจะ ขอมอบเพลงเพราะๆหวานๆสักหนึ่งเพลงนะคะในช่วงที่ฝนตกแล้วก็ลมหนาวพัดมานะคะนักดนตรีเตรียมพร้อมอยู่ข้างหลังแล้วนะคะนักดนตรีค่ะไม่ต้องทำให้ถูกต้องนะคะให้เพี้ยนนะคะเดี๋ยวไม่ผ่านกฎนะคะเล่นให้เพี้ยนนะคะเชิญรับชมได้เลยค่ะ วันนี้ใส่เสื้อสีโทนเดียวกันหมดเลยทั้งหางเครื่องทั้งนักดนตรีนักร้องนะคะ กังหันสวาทหมุนเวียนเปลี่ยนไป เพราะใจของคน ชีวิตปวงชนมีวันปะปน วกวนเรื่อยไป ขึ้นอยู่ในห่วงหทัยใจใครไม่คงแน่นอนสั่นคลอนให้ใจ ไว้วัน กังหันสวาทนิราชผ่านไป ไกลไม่กลับคืนชีวิตคมคืนน่าชื่นอกตรม ระทมโศกสัน ผู้ใดไม่สิ้นผูกพันรันทดหทัยสิ้นดีย่อมมีแต่ความระทม รักเปรียบกังหันลมย่อมมีเปลี่ยนแปลงด้วยแรงความชื่นชม หากมัวหลง พะวงต่อคำนิยม ชมชื่นมีปรวนแปร ชีวิตสวัสดนั้นพลาดผิดไป เพราะไม่ไตรตรองชีวิตก็ต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือไทยอ่อนแอ คนเราไม่มีแน่แท้เอาแน่อะไร ใจคนย่อมวนเวียนไป จนตาย ไหนล่ะคะหน้าม้ากดไลค์วันนี้ไม่เห็นมากดไลค์ให้ย่าเลย ไหนมากดไลค์ให้หน่อยสิครับ กดไลค์ให้ปู่กับย่าหน่อยสิครับ อุ้ยทำไม <laughs> ไลค์ห้อยอย่างนั้นนะคะโอ้โห ไม่ชอบเหรอแบบนี้ลูก เพลงนี้ไม่ชอบเหรอลูก โอ้ยหมดแรงเลยโอ้ยหมดแรงเลยโอ้ยหมดแรงหมดแรง ไป ไกลไม่กลับคืนชีวิตคมคืนน่าชื่นอกตรม ระทมโศกสัน ผู้ใดไม่สิ้นผูกพันรันทดหาไทยสิ้นดีย่อมมีแต่ความระทม รักโอ้ยเครื่องบิน กังหันสวัสดนิราชผ่านไป ไกลไม่กลับคืนชีวิตคมคืนน่าชื่นอกตรม ระทมโศกสัน ผู้ใดไม่สิ้นผูกพันรันทดหาไทยสิ้นดีย่อมมีแต่ความระทม โอ้ยเกือบไม่จบเลย มีเครื่องบินมาบินก่อกวนมีรถถังมาด้วยโอ้โห นี่เกิดอะไรกันขึ้นคะเนี่ย โอ้โห ตาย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 มีก่อกวนมีทั้งเครื่องบินมีทั้งรถถังเลย โอ้ยเอาออกไปหน่อยได้ไหมครับเนี่ย ชีวิตสวัสดนั้นพลาดผิดไป เพราะไม่ไตรตรองชีวิตก็ต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือไทยอ่อนแอ คนเราไม่มีแน่แท้เอาแน่อะไรใจคนย่อมวนเวียนไป จนตาย โอ้โห อาวุธหนักอาวุธเบาเต็มเลยแก๊งก่อกวนจบพอดีเลยขอไปก่อนนะคะ จะไปร้องที่คลับอื่นนะคะตัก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 ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะวันนี้เฮฮามากไปนิดนึงนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะหวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขกับความวุ่นวายของปู่ย่าหลานนะคะเนี่ยขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ยตายแล้วไม่ไลฟ์เลยลูก